วันนี้ผมจะเอาเคล็ดลับในการอัดฟางมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ คือการอัดฟางนี่มันสำคัญนะครับพี่น้องครับ ระยะเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญในการเลือกสีอัดนะครับพี่น้องครับ ระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับในการอัดฟางนะครับพี่น้อง หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนี่บ่เกิน2สัปดาห์นะครับบ่เกิน2สัปดาห์คือ2อาทิตย์นี่ล่ะ15มื้อนะครับ แล้วก็บ่ควรอัดเร็ว เร็วเร็วกว่าอาทิตย์หนึ่งนะครับคันก่อนอาทิตย์หนึ่งนี่ก็บ่ดีนะครับพี่น้องครับเพราะว่า พี่น้องครับถึงฤดูการเก็บฟางไว้ให้งัวแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็กำลังเริ่มเก็บคือกันครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนะครับเก็บฟางนะครับอัดฟางช่วงใดดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปนำกันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับก็อยู่ไฮ่อยู่นาครับมาอัดฟางครับพี่น้องครับมาอัดฟางเพื่อที่จะไปเป็นอาหารแห้งให้งัวครับพี่น้องครับนี่ล่ะเพิ่นก็สิได้กินแบบนี้ล่ะครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิเอาเคล็ดลับในการอัดฟางมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ คือการอัดฟางนี่มันสำคัญนะครับพี่น้องครับ ระยะเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญในการเลือกสีอัดนะครับพี่น้องครับ ระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับในการอัดฟางนะครับพี่น้อง หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนี่บ่เกิน2สัปดาห์นะครับบ่เกิน2สัปดาห์คือ2อาทิตย์นี่ล่ะ15มื้อนะครับ แล้วก็บ่ควรอัดเร็ว เร็วเร็วกว่าอาทิตย์หนึ่งนะครับคันก่อนอาทิตย์หนึ่งนี่ก็บ่ดีนะครับพี่น้องครับเพราะว่ามันยังเกิดความชื้นอยู่นะครับคันเกิดความชื้นนี่คือ ก็สิบ่สามารถเก็บไว้ได้โดนนะครับพี่น้องครับเพราะว่า มันสิขึ้นราเนาะ นะครับนี่เบิ่งที่มาของเสียง นี่แหละครับพี่น้อง เลี้ยงไว้ถ้าเป็นหมู่นะครับแล้วก็ให้เพิ่นเลี้ยงงัวซอยครับพี่น้องครับ อันนี้เพิ่นทำรายได้ผมหลายอยู่เนี่ย เพราะว่าผมเอาไปถ่าย TikTok นะครับแล้วก็เพิ่นทำรายได้ผมอยู่เดี๋ยวเราสิมาต่อนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็เลยหลังจากเก็บเกี่ยว2สัปดาห์แล้วนะครับผมก็เริ่มอัดนะครับพี่น้องครับเริ่มอัดฟางแล้วนะครับมื้อนี้ก็ให้เพิ่นมาอัดนะครับว่าประมาณ20ตัวนะครับผมอัดประมาณ น่าจะอยู่ประมาณ600ก้อนนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ600ก้อนถึง700ก้อนนะครับ คาดว่าน่าจะพอนะครับ คันระยะเวลาเหมาะสมนะครับ คันระยะเวลาเหมาะสมเพิ่นก็จะกินดีนะครับแล้วก็เฟืองเฮานี่สิมีกลิ่นหอมตลอดแล้วก็สิบ่อับนะครับบ่อับคือเฮาควรจะ ในช่วงระหว่าง15มื้อนี่แหละครับพี่น้องครับ ในช่วงระหว่าง15มื้อนี่เฮาควรสิทำการอัดนะครับพี่น้องครับเพื่อสิ ให้คงกลิ่นแล้วก็สภาพของฟางที่แห้งเสมอนะครับแห้งเสมอ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาเก็บได้ดีนะครับพี่น้องครับแต่ว่าคัน หลังจาก15มื้อไปฮอดไปเป็นเดือนนี่นะครับฟางนี่มันจะเริ่มมีเชื้อรานะครับเริ่มจะเปลี่ยนสีกลิ่นมันจะบ่หอมแล้วนะครับพี่น้องอาจจะบ่เปียกฝนก็จริงอยู่นะครับแต่ว่ากลิ่นมันจะบ่หอมนะครับมันก็จะบ่คือเฟืองใหม่เนาะมันก็จะกลายเป็นเฟืองเก่าแล้วก็สีก็จะบ่ขาวนะครับสีก็จะเป็นสี สีเหลืองไหม้นะครับพี่น้องครับ ตัวนั้นก็คือระยะเวลาที่นานเกินไปนะครับ ระยะเวลาที่เฮานานเกินไป เฮาเอาไว้นานเกินไปจั่งมาอัดจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็จะบ่ส่งผลดีคือกันนะครับ ระยะเวลานี่ก็ต้องมีความเหมาะสมนะครับ ในการอัดฟางนะครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับ สำหรับการ อัดฟางแล้วเนาะ อัดฟางนี่ครับควรจะอยู่ในระหว่าง 2 สัปดาห์นะครับ บ่เกิน 2 สัปดาห์นะครับ หรือว่าเกินก็เล็กน้อยนะครับ บ่ควรจะปล่อยเป็นเดือนนะครับ เพราะว่าฟางมันตากน้ำค้างหลาย มันจะเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมของเพิ่นลดลงนะครับ หลังจากที่เฮาอัดแล้วนะครับ ในการเก็บนะครับพี่น้องครับ ในการเก็บฟาง เก็บฟางก็มีส่วนนะครับ เฮ็ดให้ฟางเฮาเสียได้นะครับพี่น้องครับ การเก็บฟางนี่ก็คือเฮาต้องมีหลังคาที่มิดชิดนะครับ แล้วก็มีผนังนะครับ มีผนังหรือว่าผ้าคลุมนะครับ บ่ให้ไอน้ำหรือว่าเปียกฝนนะครับ เพราะว่าคันเปียกฝนแล้วนะครับ มันก็จะเฮ็ดเสียเนาะพี่น้อง พอเสียแล้วมันก็จะเป็นกลิ่นโม่ เป็นเฟืองเปียกนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้เกิดความเสียหายนะครับ มื้อนี้ก็เอาเคล็ดลับดีๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเพิ่นอัดฟางนำกันนะครับ เดี๋ยวผมฝากทิ้งไว้นะครับพี่น้องครับ แถวบ้านผมนี่อัดฟางนี่ คือมื้อนี้ผมอัดบล็อกใหญ่นะครับ บล็อกใหญ่นี่บ้านผมนี่อยู่ 12 บาท คันคูโบต้านี่คือเป็นบล็อกคูโบต้านี่ 10 บาทนะครับ ฝากคำถามไว้ก็คือแถวบ้านพี่บ้านน้องนะครับ อัดฟางก้อนละจักบาทครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ